สวัสดีคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาว pannida sanarin ครูโรงเรียนบ้านนางิ้วนาโพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ค่ะ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมีการนำเสนอห้องเรียนคุณภาพนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบที่ 1 นะคะ ห้องเรียนน่ารู้ องค์ประกอบที่ 2 นะคะ คุณครูสอนดี องค์ประกอบที่ 3 นะคะ นักเรียนมีสมรรถนะค่ะ ต่อไปจะเป็นการรับชมขององค์ประกอบที่ 1 ค่ะ ก็คือ ห้องเรียนน่ารู้ค่ะ องค์ประกอบนี้นะคะ ประกอบด้วยสมาชิกในห้องเรียนค่ะ ซึ่งมีสมาชิกในห้องเรียน ป้ายนิเทศ เกี่ยวกับสมาชิกนะคะ แล้วก็จะมีตารางการสอนที่เป็นปัจจุบันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับป้ายนิเทศที่เป็นปัจจุบันของนักเรียนค่ะ ที่ใช้ในการเรียนการสอนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับป้ายสถิติ ของนักเรียนนะคะสถิติการมาเรียนของนักเรียนที่เป็นปัจจุบันค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนของเรามีแสงสว่างที่เพียงพอเหมาะแก่การจัดการเรียนการสอนนะคะ และก็จะมีการจัดวางนะคะ มุมต่างๆที่เหมาะสมค่ะ ก็จะมีมุมการจัดเก็บชั้นวางรองเท้า มุมการจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ต่อไปจะเป็นมุมเกี่ยวกับโต๊ะของคุณครูนะคะ โต๊ะคุณครูมีความสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นมุมเกี่ยวกับโต๊ะนักเรียนนะคะ มีการจัดวางเป็นระเบียบไม่มีรอยขูดขีดค่ะ มุมต่อไปนะคะจะเป็นมุมรักการอ่านนะคะ ก็คือนักเรียนจะมาศึกษาหาความรู้ในเวลาว่างนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมสื่อการเรียนการสอนนะคะ มุมสื่อการเรียนการสอนก็จะมี องค์ประกอบเกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะแก่หน่วยการจัดการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นมุมเกี่ยวกับ ICT นะคะ เราจะใช้จอทีวีนี้ในการ นำเสนอสื่อการสอนให้สอดคล้องกับหน่วยการจัดการเรียนรู้มี สื่อ YouTube PowerPoint แล้วก็ห้องเรียน DLTV ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดานที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ หน้าชั้นเรียนค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น กระดานแม่เหล็กนะคะที่ใช้ในการ สะกดคำ จัดทำป้ายบัตรคำต่างๆให้กับผู้เรียนค่ะ มุมต่อมานะคะก็จะเป็นบัญชีคำพื้นฐานของนักเรียนนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะ ที่ใช้ฝึกในการจัดการเรียนการสอนที่ ต้องท่องทุกวันนะคะ ต่อไปจะเป็นข้อตกลงของนักเรียนนะคะ ข้อตกลงนักเรียนนะคะ มีอะไรบ้างก็จะมีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ มุมต่อไปค่ะ ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับสื่อและก็ชิ้นงานนักเรียนนะคะทางด้านภาษาไทยคณิตศาสตร์นะคะ ที่เป็นผลงานนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการจัดการเรียนรู้ค่ะ นะคะมุมต่อไปนะคะจะเป็นแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียนค่ะ แฟ้มสะสมผลงานของนักเรียนก็จะมีผลงานและก็แฟ้มต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบที่2ค่ะ คุณครูสอนดีนะคะ คุณครูก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะเพื่อ ให้กับผู้ปกครองได้รับทราบปัญหาเกี่ยวกับนักเรียนนะคะว่ามีความบกพร่องในส่วนไหนนะคะ แล้วก็คุณครูก็บริหารจัดการชั้นเรียนโดยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้นี้นะคะ เหมาะแก่การจัดการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ที่เป็นปัจจุบันหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการนำแผนนี้นะคะ มาทำวิจัยในชั้นเรียนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบที่ 3 ค่ะ ก็คือสมรรถนะของนักเรียนค่ะ นักเรียนมีการประเมินสมรรถนะทั้ง 3 ด้าน ด้าน K นะคะ ด้านความรู้มีการประเมินผล ด้าน K ว่ามีนักเรียนผ่านคุณลักษณะพึงประสงค์ไหมนะคะด้าน P นักเรียนมีทักษะในการเรียนคณิตภาษาไทยการอ่านออกเขียนได้ร้อยละ 80% ค่ะ ด้าน A นักเรียนมี คุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการครบ โดยมีการประเมินร้อยละ 80 ขึ้นไปค่ะ ค่ะ อันนี้คือเป็นการประเมินนะคะของนักเรียนทางด้านสมรรถนะนะคะ และครบทั้ง 3 ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะขอจบรายงานการประเมินห้องเรียนคุณภาพ สวัสดีค่ะ